สวัสดีครับไม่สวนกระแสวันนี้นะครับจะพามาติดตามข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างนะครับซึ่งตอนนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ได้ลงตรวจราชการที่ จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็มีป้าวันธนานะครับไปยืนรอนะครับดักรอนะครับซึ่งตรงนั้นนะเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะครับท่านผู้ชมเป็นพื้นที่ห่วงห้ามป้านาก็ไปยืนดักรอแล้วตะโกนด่านะครับตะโกนด่าพลเอกประยุทธ์แล้วก็ตำหนิการทำงานนะครับจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมา ล็อกตัวป้านานะครับเอามือปิดปากกระชากลากถูนะครับเข้าไปในซอกรถนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะครับตอนนั้นนะฮะ นี่นะครับดูคลิปนี้นะฮะนี่เจ้าหน้าที่ตอนนั้น ก็ประมาณ5ท่านนะครับนี่ดูจากภาพนะครับ จากคลิปนะครับจะมีอยู่5ท่านนะครับเป็นเจ้าหน้าที่หญิง3นะครับชาย2นะครับลากป้านาเข้าไปในซอกตรงที่จอดรถนะครับแล้วก็เอาล่มกลางไว้นะครับนี่บอกกันเอาล่มบังไว้บังไว้นะครับบังนักข่าวนะครับ แต่บังยังไงก็ไม่มิดนะครับเพราะว่านักข่าวมันเยอะนะครับตอนนั้นไปทำข่าวนายกลงพื้นที่นะครับก็เห็นหมดนะครับนี่นะฮะอันนี้ผู้หญิงวัย61ปีนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าสูงอายุแล้วนะครับนี่ทำแบบนี้นะฮะจากนั้นนะครับ ป้านาก็ได้ถึงกับเป็นลมนะครับหมดสตินะครับแล้วก็เอาป้านาขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่ โรงพักบ้านโป่งนะครับบ้านโป่งราชบุรีนะครับและต่อมานะครับศาลแขวงราชบุรีนะครับก็ได้พิพากษาจำคุก6เดือน10วันนะครับแล้วก็ปรับเป็นเงิน 1,000 บาทนะครับโดยไม่รอลงอาญานะครับโดยคำพิพากษามีดังนี้นะครับ โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยเข้าไปในพื้นที่ที่จัดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยและเป็นเขตห่วงห้ามเพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่นายกรัฐมนตรีรวมถึงประชาชนคนอื่นๆตำรวจผู้มีอำนาจได้แจ้งต่อจำเลยแล้วโดยจำเลยได้ทราบคำสั่งแล้วกลับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานโดยไม่มีเหตุสมควรอีกทั้งจำเลยไม่เคยสำนึกในการกระทำความผิดยืนยันสู้คดีและยังแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่ ไม่เคารพยำเกรงกฎหมายพฤติการจึงถือเป็นคดีร้ายแรงหากบังคับกฎหมายไม่จริงจังอาจจะมีบุคคลอื่นทำแบบเดียวกันจึงไม่มีเหตุอันควรรอการลงโทษนี่นะครับ ตอนนั้นศาลก็ สั่งจำคุกไม่รอลงอาญานะครับแล้วก็ต่อมาป้านาก็ มีการอุทธรณ์นะครับยื่นอุทธรณ์นะครับ ต่อมานะครับล่าสุดนะครับวันที่5กันยายนนะครับศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาค 7ก็ได้พิพากษายกฟ้องนางนันทนานะครับหรือป้านานะครับโดยชี้การกระทำของตำรวจริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญของประชาชนนะครับการกระทำของตำรวจเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพประกอบกับปฏิบัติงานโดยไม่ได้สัดส่วนนะครับกับนางวันธนาเป็นหญิงผู้สูงอายุนะครับ จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติการให้เหมาะสมกับสถานภาพของจำเลยนี่นะครับศาลชั้นต้นพิพากษานะครับศาลอุทธรณ์ชั้น 7ไม่เห็นพ้องด้วยนะครับคำอุทธรณ์ของจำเลยฟังขึ้นนะครับพิพากษายกฟ้องนะครับ คราวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ5ท่านนะครับที่เห็นในคลิปนะครับมีผู้หญิง3นะครับผู้ชาย2นะครับคราวนี้นะครับ <laughs> จากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ157ครับเต็มคาราเบลเลยนะครับนี่ติดคุก แถมออกจากราชการด้วยนี่นะครับ ก็เป็นบทเรียนนะครับคดีนี้ถือว่าเป็นบทเรียนต่อ เจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติงานแบบ over action นะครับ เอาใจนายนะครับแบบนี้นะครับอยากให้นายปลื้มเนี่ยฮะ คือ รัฐธรรมนูญเขาก็กำหนดให้แล้วนะครับ คือที่แล้วมานะครับที่ผ่านมานะส่วนใหญ่มันประชาชนเขาจะไม่กล้าฟ้องกับเจ้าหน้าที่ไง เจ้าหน้าที่ก็เลยแบบคือ เหมือนจะย่ามใจยังไงก็ไม่รู้นะครับก็เห็นกันทำกันทั้งที่รัฐธรรมนูญก็ ให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยฮะ จับขึ้นรถตู้นะครับ <laughs> จับขึ้นรถตู้แล้วก็ ไปที่โรงพักนะครับแล้วก็เจอข้อหาต่างๆนานาต่างข้อหาต่างกรรมต่างวาระกันไปนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณศาลนะครับจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในวันนั้นนะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับว่า ผลสุดท้ายเจ้าหน้าที่จะเป็นยังไงนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ